ทุกคนสวัสดีครับ นี่ G House ที่หัวหินทุกคน นี่หาดูกันอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ รูปภาพเส้นทางเหรอ ดูเส้นทางก่อนไหม อุ้ยถ้าเกิดเส้นทางต้อง ต้องรอทุกคน รอพรุ่งนี้ไปใกล้ๆนะครับ search หา อืมรูปภาพสวยทุกคน หัวหินมีโรงแรมน่ารักดูสิ อ๋อ นั่งรถไฟไปเนาะ เดี๋ยวจะไปเอาความประทับใจมาฝาก จะไปทำคลิปนะครับทุกคน G House นะครับทุกคนจ๋า อยู่ที่หัวหินเลยดูสิ เป็นคลิปสั้นๆนะ ดูไปก่อน ดูไปก่อน ทุกคนดูสิ นี่ นี่ อ่า ว้าว นี่ทุกคนเข้าไปในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ก็จะมีข้อมูล มีปฏิทินท่องเที่ยวในเพจโรงแรมด้วย น่ารักมาก นี่ครับทุกคนเข้าไปได้เลย มีทั้งรายวันรายเดือนนะครับ ไม่ไกลจากรถไฟใช่ไหม โอ้ เลิศ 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 น่าตื่นเต้นมาก เดี๋ยวต้องไปจัดไปทุกคน อ่า อันนี้เป็นช่วงเดือนต่างๆ จะมีกิจกรรมที่หัวหินอยู่เรื่อยๆเนาะ อ๋อ สงกรานต์ปีนี้ แต่นี่ปีหกเจ็ดไง สงกรานต์ปีหกแปดยังไม่ออกนะครับทุกคน ไปเที่ยวหัวหิน นั่งรถไฟไปกลับค้างคืนที่ G House Hotel อ๋อ ช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายของกุมภาก็จะมีงานกาชาดหัวหินเหรอ แต่ถ้าไปช่วงนี้ก็ยังไม่ทันนะสิ อ๋อ ทุกคนเตรียมตัวเลยนะ G House หัวหินนะครับ นั่งรถไฟสะดวกสบายเลย กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ แต่อันนี้ชัดเนาะ รถมาก โอ้ สีสัน อ๋อ หัวจักรรถไฟไอน้ำ สีสัน ก็จะมีงานของเขาเนาะ งานกาชาด งานสงกรานต์ของเขา อ๋อ ตะการตา นี่บ้านพักจีเฮา บ้านพักจี้อันตึง อันตึงเหรอฮะทุกคน น่าไปมากทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ เจอที่หัวหินเลยนะ G House Hotel เลยครับทุกคน